สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สภาพบรรยากาศที่ผมอยู่นะครับก็เป็นลักษณะ เป็นป่าลักษณะดงดิบนะครับมีการกระจายพันธุ์ของพันไม้ป่าดงดิบ เป็นพื้นที่ป่าที่ติด ใกล้ตัวอำเภอนะครับก็ตอนนี้ผมก็อยู่ห่างจาก ถนน วิ่งข้ามจังหวัดนะครับก็ประมาณสัก หกร้อยเมตรได้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ จะเป็นการ ให้ความรู้นะครับ เผยแพร่นะครับเกี่ยวกับ พันไม้ในป่าแห่งนี้นะครับก็เป็นเป็นลักษณะพันไม้เด่นในป่าดงดิบแห่งนี้นะครับก็ เป็นไม้ป่าถิ่นดั้งเดิมของไทยนะครับตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันนะครับสภาพที่มัน ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ จะมี ตะเคียนทอง ยางนากระบากพะยอม ประดู่ป่า เค็งนะครับ ต้นเค็ง ก็จะเป็นไม้ที่ เด่น เห็นได้ชัดนะครับ ใน กลุ่มพวกไม้ยืนต้นนะครับที่กระจายพันธุ์ในป่าแห่งนี้นะครับ ก็ แสงเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับเนื่องว่าเนื่องจากว่า อยู่ในช่วงที่ตอนเย็นๆนะครับแล้วก็มันอยู่ในลักษณะที่มันเป็นป่าที่ออกเป็นดงดิบนะครับก็ ทำให้ข้างในนั้นมีความ มืดนะครับ ก็ ลืมอีกชนิดนะครับที่เป็นไม้เด่นนั้นก็คือต้นมันปลาหรือว่าต้น กันเกรานะครับซึ่ง คือต้นนี้นะครับ ก็เป็นอีกไม้เด่นในป่า ดงดิบในลักษณะพืชป่าแห่งนี้นะครับ ข้างบนก็ปกคลุมไปด้วย บรรดาเถาวัลย์ต่างๆนะครับเกี่ยวพันกันหนาแน่น อยู่ ข้างบนนะครับ ของต้นตะเคียนทองที่มีอายุ เรียกได้ว่าเก่าแก่นะครับ ลักษณะเปลือกนี่ก็ บ่งบอกอายุที่ มากมายนะครับ ร้อย ขึ้นทั้งนั้นนะครับ อายุ ต้นนี้ก็เป็นต้นกระบากนะครับขนาดใหญ่ ก็เป็นไม้เด่นในป่าดงดิบ ในป่าแห่งนี้ เคียงคู่กันกับ ยางนาตะเคียนนะครับ มองไปเป็นทรงพุ่ม หนาทึบ ลักษณะ แตกกิ่งก้านออก ขนาดใหญ่นะครับ นี่คือต้นพอกนะครับ ต้นพอก อายุมากนะครับก็เป็นไม้ที่ขึ้นกระจายพันธุ์ในป่าที่เป็นดงดิบได้แล้วก็ ป่าออกโป่ง หรือว่าป่าเต็งรังก็ สามารถกระจายพันธุ์ได้นะครับไม้ชนิดนี้ พบเจอในดงดิบ เป็นต้นเค็งนะครับอายุก็ประมาณสัก ห้าสิบขึ้นนะครับตัวนี้ ความสูงนี่อาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าแตกกิ่งออกนี่เป็น ลักษณะออกเป็นพุ่ม กว้างนะครับ ต้นที่อยู่ข้างหน้านะครับความใหญ่นี่ก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบห้าเซนนะครับ กำลังที่จะเริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับสำหรับต้นเค็งต้นนี้ลักษณะเปลือก ก็เป็นไม้ที่เนื้อแข็ง มากนะครับ ในการ เลื่อยการตัดนี่ ทำได้ไม่ง่ายนะครับ เนื้อแข็งใกล้เคียงกับพวกไม้พันชาตินะครับ เป็นไม้ที่มีแก่นนะครับ ใช้แก่นของมันนะครับ ความ แข็ง ในการทำไม้นี่ต้องบอกว่า เป็นอันดับเป็น อันดับต้นๆนะครับของไม้ไทย ขึ้นได้ทั้งป่าที่เป็นดงดิบก็พบเจอได้ในดงดิบเช่นนี้แล้วก็ ป่าโป่งป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังนี่ก็ พบเจอได้นะครับขึ้นได้ทุกป่านะครับ คุณสมบัติก็ เนื้อไม้นี่ก็เป็นไม้ที่เนื้อแข็งนะครับความทนทานนี่ก็ นานเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เป็นมันปลาหรือว่าต้น กันเกรานะครับ ก็อายุมากนะครับต้นนี้อาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าอายุนี่มากเลย ดูลักษณะของเปลือกของเขานะครับ เนื้อไม้ของเขานะครับ ก็เต็มไปด้วยต้นตะเคียนทอง ขนาดกลางๆนะครับ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปในส่วนของอายุนะครับ ก็เป็นตะเคียนทอง รุ่นเก่าแก่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็ยังพบเจอได้อยู่ปะปลายนะครับ อายุมาก เกินร้อยขึ้น ร้อย ร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยนะครับ แล้วก็ต้น อายุประมาณสัก สามสิบ ถึงห้าสิบนี่ก็ พบเจอได้ในป่าแห่งนี้นั้น ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ และนี่คืออีกต้นไม้ที่ กระจายพันธุ์ในดงดิบ ได้เช่นเดียวกันนะครับที่ลืมกล่าว นั่นก็คือต้นพันชาดนะครับ ก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ เนื้อแข็งทนทานนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ มีสารที่เป็นพิษในตัวนะครับ ถ้าได้กินเข้าไปเนี่ยอันตรายถึงชีวิตนะครับ นี่คือต้นพันชาดนะครับที่อายุประมาณสัก สี่สิบ ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินหกสิบปีนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้นใหญ่ยักษ์ก็มีนะครับในป่าแห่งนี้ เปลือกที่สีเข้มดำเลยนะครับเมื่ออายุมากๆ ฝั่งนี้นี่มองไปเห็น ดูเป็นลักษณะ มีกระบากแต่ว่ามีน่าจะเป็นตะเคียนทอง นะครับ ที่ดูค่อนข้างที่จะเปล่าตรงเด่นได้ชัดนะครับตัวนี้สีเปลือกนี่จะออกเทา ไม่ค่อยเข้มนะครับเท่าไหร่ตะเคียนทองก็จะมีนี่ครับแบบนี้ด้วย บางตะเคียนทองในบางต้นนะครับบางกลุ่มนี่เขาก็จะ ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับเปลือก ถึงแม้จะอายุมากก็ตาม เปลือกที่มักจะออกสีเทาๆ นะครับ เทาไม่ค่อยออกน้ำตาลเข้มนะครับแต่บาง กลุ่มบางต้นจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเมื่ออายุมาก ต้นนะครับที่ปลาวตรงที่อยู่ ข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดู ใกล้ๆนะครับ ก็สูงมากนะครับตะเคียนทองตัวนี้สูงนี่ใกล้เคียงยางนาเลยนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้เคียงกันกับต้นกระบากนะครับก็มีลักษณะมองไกลๆในเปลือก คล้ายๆกันนะครับ นี่ครับนี่คือต้นตะเคียนทองนะครับตัวนี้ปลาวตรงสูงนะครับ แนวไม้นี่ก็ เรียกได้ว่า ได้แนวดิ่งที่ดีนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ต้นนี้ความสูงนี่ประมาณ สักยี่สิบ สามเมตรได้นะครับ ตะเคียนทองต้นนี้ นี่ครับ สีเปลือกนี่ก็ก็จะมีกลุ่มในพวกแบบนี้นะครับ บางทีเขาอายุมากเขาก็ ไม่ค่อยจะออกน้ำตาลเข้ม เหมือนตะเคียนทองอีก พวก กลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มนั้นก็จะเห็นออกเป็นโทนสีออกน้ำตาลเข้มนะครับ อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าคนละชนิดกันนะครับคนละตะเคียนจริงๆก็เป็นตะเคียน แบบเดียวกันนะครับ ตะเคียนใหญ่หรือว่าตะเคียนทอง แต่มันอายุมากจริงๆมันก็ออกจากค้ำไปทางค้ำหมดนะครับ แต่ก็จะมีตะเคียนทองกลุ่มแบบนี้ที่ สีอาจจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ นาน หลายเป็นร้อยปีขึ้นเนี่ยก็ พบเจอเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับโทนสี ต้นนี้สวยมากนะครับความปราวตรงได้ดีนะครับ ข้างล่างก็ ออกเป็นทรงภูพรนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นมันปลาหรือว่าต้นกันเกานะครับที่อายุมาก ก็กระจายพันธุ์ ใน ป่าดงดิบ ผืนนี้ก็ ยังหลงเหลืออีก มากมายนะครับ ก็เป็นไม้ที่มีความทนทานนะครับในการฝังลงพื้นดิน แข็งแรงนะครับ ใช้ประโยชน์ นอกจากจะมีดอกที่หอมก็ เนื้อไม้ก็เป็นที่นิยมใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือนนะครับโดยเฉพาะทำเป็นเสา ตะเคียนทองนะครับตัวนี้นั้นอายุมาก หลายร้อยปีนะครับ ที่เห็นเป็นแนวเนื้อไม้ที่เป็น ร่องแตก เป็นแนวยาวนี่ก็คือ เป็นเนื้อไม้ที่แข็งแรงของเขานะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ประมาณ เมตรสี่สิบกว่าๆนะครับ ความสูงนี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ประมาณสักยี่สิบห้าเมตรนะครับ ความสูง ก็มีไม้เถาที่เกี่ยวพันขึ้นไปอยู่ข้างบน กับลำต้นของเขานะครับ ก็สำหรับใน คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ นี่แค่เป็นแค่บางส่วนนะครับที่ ในคลิปนี้นั้นได้ เผยแพร่ สิ่งต่างๆออกไปใน ผืนป่าแห่งนี้นะครับ ก็เอาไว้ติดตาม รับชมนะครับ ถ้าสนใจก็ ครั้งต่อไปก็คงจะได้มาอีกนะครับนี่ก็เป็นแค่บางส่วนนะครับ ยัง ไม่ได้ไปถึงไหนนะครับสำหรับ พันไม้ต่างๆที่ กระจายพันธุ์ยืนต้นทั้ง ขนาดใหญ่อายุมากมายนะครับที่น่าสนใจ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้